กลับมาจากตลาดพาอีแม่ไปซื้อของอยู่อากาศเนาะค่ะ ได้ของมาเต็มรถหญิง สิซื้อตำบักหุ่งมาเพิ่นก็บ่ให้ซื้อ ลาวบอกว่าบักหุ่งก็เต็มต้น บักหอยก็อยู่ในตู้เย็นพู้น ลาวก็เลยสิมาโชว์ฝีมือตำแบบจวดๆให้ลูกเขยลาวกินละจ้ามื้อนี้ อ้ายชัยเวงลาวมักมักกินหญิง มักกินตำบักหุ่งใส่หอยเชอรี่นะคะ แม่ฉันก็เลยอัดช่องฟรีซไว้ถุงสองถุงอยู่จ้ะ ก็สิมาย่างเนื้อแห้งกินกับเนาะค่ะ ไฟกำลังเป็นถ่านหญิง เนื้อแห้งแม่ฉันเฮ็ดเอา ตากแดดไว้ แดดสองแดดก็แห้งกรอบแล้วจ้ะ เพราะว่าลาวซอยเป็นตอนบางๆเนาะหญิง นัวนัว นัวลึกนัวคักแท้เด้อเนื้อแห้งนี่หญิง ย่างใส่ไม้ไผ่แบบนี้นะคะ ย่างกรอบๆหอมๆ กินใส่เตาถ่านหญิง หอมหอม ฉันสิบอก ย่างซี้นแห้งกินกับข้าวเหนียวนะคะ มื้อนี้ฉันก็สิมาสับมายำบักหุ่ง บักหุ่งนี่ก็เป็นบักหุ่งสดจ้ะ ปิดมาแต่ต้นเสาธงนะจ๊ะหญิง ฉันก็สิเอามายำมาสับเส้นน้อยๆกินแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ตำแบบบ้านๆเฮา ใจจริงนะ ฉันอยากตำใส่ใบมะขามอ่อนพู้น อ้ายชัยเวงลาวพันบ่มักหญิง ก็เลยสิตำธรรมดากินกับใส่หอยเชอรี่เอาเนาะจ้ะ แม่ฉันเป็นคนตำเป็นคนโชว์ฝีมือหญิง เบิ่งโลดสูตรเม็ดหมากกระถินก็ได้ ลาวปอกแช่ตู้เย็นไว้เรียบร้อย หั่นมะเขือเทศใส่มะกอก ใส่เม็ดหมากกระถินยั่วๆจ้ะพี่น้อง เส้นบักหุ่งกะสับเอายำเอาหญิง เบิ่งโลดหน่วยบักหอยเชอรี่ บักหอยเชอรี่บ้านเฮาบ่คือซื้ออยู่ตลาดในกรุงเทพฯ เด้หญิงเอ้ย มันสิเหนียวๆเด้งๆกว่าอยู่ตลาดอยู่จ้ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง คันอันใดที่เป็นของบ้านเฮานี่ฉันคือมักกินแท้ฮือ ของที่เอามาแต่ทุ่งแต่นาบ้านเฮานี่นะจ้ะหญิง ตำยั่วๆโคเลโคเลเสร็จเรียบร้อยจ้ะ ตำบักหุ่งครกนี่อ้ายชัยเวงสิกินหมดบ่น้อเนาะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่หมากเอิกนำเด้จ้ะพี่น้อง หมากเอิกสุกเต็มต้นเลย แม่ฉันเก็บมาไว้เนาะจ้ะ แล้วก็สิเอามาหั่นใส่ตำบักหุ่งนี่แหละ กลับมาแต่บ้านอ้ายชัยเวงนะจ๊ะ ก็ได้ส้มตีนมา ได้มาตั้งหลายกระปุกหญิง ฉันซื้อไปฝากหมู่อยู่กรุงเทพฯนำ เขาแฮกกี้เขาหญิงเปิ้นก็มักมักจ้ะ ฉันได้มาสี่ห้ากระปุกพู้น แล้วก็ซื้อมากินนำเนาะจ้ะ ทั้งเขาสะทม ทั้งเขาอีแม่ ทั้งพี่เพิ่นก็มักกินคือกัน เอากินเอาแกล้มกับตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะ ระหว่างที่ฉันตำบักหุ่งอยู่ พ่อฉันก็ไปยามโต่งได้กะปูมา ได้กะปูมาแล้วแล้วเพิ่นก็สิฟ้าวเอาไปจี่ให้หลานน้อยพู้นล่ะจ้ะหญิง จี่กะปูแล้วลาวก็สิจี่หนังเค็มมาพร้อม หนังเค็มก็นัวนัวหญิง เอามากินกับตำบักหุ่งจะแม่นว่าเข้ากันหลาย เบิ่งต้นผักขี้เหล็กหน้าเฮือนฉันเนาะจ้ะ แต่กี้มันเป็นต้นพุ่มใหญ่ๆ เพลี้ยมันละขึ้นแหม พ่อฉันโลดตัดฮานออก เบิ่งมันแตกหน่อ บัดทีนี้มันเจอฝนเนาะจ้ะ ซื้อข้าวปุ้นมาแต่ตลาดบ้านอากาศนำหญิง ได้ข้าวปุ้นกับน้ำมาเนาะจ้ะ ชุดละซาวบาท กระป๋องน้อยหนึ่ง ก็เอามากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตกรินอยู่เด้ตอนนี้หั้นหญิง บรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำอีหลีหญิง มาบ้านรอบนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะจ้ะ ประมาณในรอบสิบปีแล้วที่ฉันบ่ได้กลับบ้านในเทศกาลวันแม่นี่ เพราะว่ายากเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะจ้ะ ปีนี้ลาได้ก็เลยกลับบ้านจ้ะพี่น้อง ไปบวกกับเจอกับช่วงฝนตกรินแม่หญิง เย็นสบายโลด เป็นบ่ฮ้อนบ่อ้าวจั่งซี้นะจ้ะ เป็นตาอยู่บ่ให้บ้านเฮา ฝนตกลงมาปลาก็ลงโต่งหญิง แนวกินบ่อึดบ่อยาก พ่อฉันย่างลงไปยามก็ได้กะปูมาสี่ห้าโตมาจี่ให้หลาน หลานฉันมักกินมักกิน จี่กะปูหั้นน่ะ บ่กินกับข้าวแนวอื่นก็ได้เด้หญิง คะแนนนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็จี่กะปูให้หลานฉันหั้น มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแซ่บๆนำกัน กินตำบักหุ่ง กินจี่หนังเค็มทอดเนื้อแห้งเนาะจ้า กับนึ่งข้าวเหนียวส่ำนี้ก็แล้วคาบแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ คลิปเมือบ้านมีแต่คนกดไลค์กดแชร์ ดีใจหลายๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า